สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ค่ะมาพบกับคุณครู Kunlanart Sittikool นะคะหรือคุณครูเพลงค่ะวันนี้ครูเพลงนะคะก็จะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะหน่วยที่หนึ่งใช่แล้วค่ะวันนี้เรายังอยู่กับหน่วยที่หนึ่งนะคะเรื่องจำนวนนับการบวกการลบการคูณและการหารค่ะโดยวันนี้นะคะนักเรียนจะได้เรียนหน่วยย่อยที่ หนึ่งจุดสอง การบวกจำนวนที่มีหลายหลักนั่นเองค่ะสิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมในวันนี้นะคะก็คือแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสิบเอ็ด หรือ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะคะหน่วยที่หนึ่งนั่นเอง อ้าวใครจำได้มั้งคะว่าการบวกคืออะไร ใครจำได้เอ่ย เด็กๆบวกกันได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าใครอธิบายได้บ้างเอ่ยว่าการบวกคืออะไร เดี๋ยวครูเพลงจะช่วยอธิบายให้ฟังนะคะการบวกก็คือการนำจำนวนสองจำนวนหรือมากกว่าสองจำนวนก็ได้นะคะมารวมกันใช่แล้วค่ะเอามารวมกันนั่นเองผลที่ได้นะคะเรียกว่าผล บวกผลรวมผลลัพธ์หรือคำตอบนั่นเองค่ะโดยมีสัญลักษณ์การรวมหรือการบวกก็คือเป็น อ่าแนวขีดแนวตั้งทับขีดแนวนอนอย่างที่นักเรียนได้เห็นนะคะในวิดีโอนะคะแล้วก็มีสัญลักษณ์เท่ากับแสดงการเท่ากันนั่นเองอ่ะเรามาดูดีกว่าว่าการบวกจำนวนที่มีหลายหลักบวกอย่างไงมีวิธีการอย่างไรแล้วแสดงวิธีทำแบบไหนนะคะเรามาดูข้อที่หนึ่งเลย จากโจทย์นะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบห้า บวกด้วย สามแสนแปดหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เห็นไหมคะจากโจทย์ที่เป็นแนวนอนเวลาแสดงวิธีทำนักเรียนเขียนว่าวิธีทำขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะแล้วก็นักเรียนนำแนวนอนนั้นมาเขียนเป็นแนวตั้งนะคะโดยเอาตัวแรกเขียนก่อนเลย ห้าแสนเก้าหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบห้า บรรทัดต่อมาใส่เครื่องหมายบวกค่ะแล้วบรรทัดต่อมาใส่เลขอีกจำนวนหนึ่งนะคะ สามแสนแปดหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะนักเรียนก็เริ่มบวกเลยการเริ่มต้องเริ่มบวกจากหลักไหนคะ ใช่แล้วค่ะต้องเริ่มบวกจากหลักหน่วยนั่นเองนะคะหรือหลักขวามือสุดของเรานะคะอ่าเริ่มเลยห้าบวกเจ็ดได้สิบสองใส่สองทดด้วยหนึ่งค่ะแปดบวกสี่เป็นสิบสองทดอีกหนึ่งกลายเป็นสิบสามใส่สามทดด้วยหนึ่งค่ะสามบวกห้าเป็นแปดทดอีกหนึ่งกลายเป็นเก้าเก่งมากค่ะต่อไปบวกหลักพันเลยค่ะสองบวกหกกลายเป็นแปดค่ะเก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ดทดด้วยหนึ่งค่ะเราใส่ไว้บนเลขห้าเลยนะคะห้าบวกสามเป็นแปดนะคะแล้วบวกอีกหนึ่งกลายเป็นเก้านั่นเองค่ะนักเรียนข้อนี้ก็ตอบอบตอบขีดเส้นใต้สองเส้นเป็นเลขไทยนะคะ เก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบสอง ค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อสองกันเลยดีกว่าค่ะข้อสองนะคะโจทย์ สี่แสนหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบหก ค่ะบวกด้วย สองแสนสามหมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะอ่ะวิธีทำนักเรียนตั้งเป็นแนวตั้งเลยเห็นไหมคะ สี่แสนหนึ่ง หมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบหก บวกด้วย สองแสนสามหมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง บวกเลยค่ะ จากหลักหน่วยเริ่มเลย หกบวกสองเป็น แปด เก่งมากค่ะ ห้าบวกเจ็ดเป็น สิบสอง ใส่สองทดด้วย หนึ่งค่ะ สี่บวกสองเป็น หก ทดอีกหนึ่งกลายเป็น เจ็ด เก่งมากค่ะ สามบวกเก้าเป็น สิบสอง นะคะ ใส่สองทดด้วย หนึ่ง นะคะอ่ะ สามบวกหนึ่งเป็น สี่ ทดอีกหนึ่งกลายเป็น ห้า แล้วหลักแสนหลักสุดท้ายค่ะ สี่บวกสองกลายเป็น หก หรือเท่ากับ หก นั่นเองนะคะ ต่อไปการบวกจำนวนที่มีหลายหลักโดยใช้โจทย์ปัญหาล่ะ โจทย์ปัญหา ก็คือโจทย์ที่มีตัวหนังสืออยู่ด้วยใช่ไหมคะ มีโจทย์บอกอะไรมา มีโจทย์ถามอะไรเรานะคะอาจดูตัวอย่างเลย ประชากรของอำเภอหนึ่งเป็นชาย หนึ่งแสนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม คน เป็นหญิง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า คน อำเภอนี้มีประชากรกี่คน อ้าว โจทย์ให้อะไรมาคะ โจทย์ให้ประชากรของอำเภอหนึ่งเป็นชาย หนึ่งแสนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม คน เป็นหญิง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า คน แต่โจทย์ถามว่าอำเภอนี้มีประชากรทั้งหมดกี่คนนะคะ อันดับแรกเลยเด็กๆต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ อำเภอนี้มีประชากรทั้งหมดกี่คนเอามาทำอะไรกันคะ ใช่แล้วค่ะ การรวมก็คือการบวกกันนั่นเอง นักเรียนก็เอา หนึ่งแสนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของผู้ชาย บวกกับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ของผู้หญิงเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ช่องสี่เหลี่ยมก็คือตัวไม่ทราบค่าที่เราจะต้องหาออกมาว่าได้เท่าไหร่นั่นเอง วิธีทำเลยค่ะ ขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ สิ่งที่เขาให้มาอันแรกค่ะ เขียนก่อนเลยค่ะ ประชากรของอำเภอหนึ่งเป็นชาย หนึ่งแสนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม คน บรรทัดที่สองนะคะ ประชากรของอำเภอหนึ่งเป็นหญิง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า คน นักเรียนใส่เครื่องหมาย บวกเก่งมากค่ะ อำเภอนี้มีประชากรทั้งหมด นักเรียนก็เอามาบวกกันใช่ไหมคะ สามบวกห้าเป็นแปดนะคะ หกบวกสี่เป็นสิบใส่ศูนย์ทดด้วย หนึ่ง ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง ทดอีกหนึ่งกลายเป็นสิบสาม ใส่สามทดด้วยหนึ่งนะคะ สองบวกแปดเป็นสิบ ทดอีกหนึ่งกลายเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดด้วยหนึ่งนะคะ ศูนย์บวกหนึ่งได้เท่ากับหนึ่ง ทดอีกหนึ่งกลายเป็นสองนะคะ แล้วก็หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะคะ นักเรียนก็ตอบออกมาตอบอำเภอนี้มีประชากรทั้งหมดตอบเป็นเลขไทยนะคะ สองแสนสองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปด คนนั่นเอง ใครสรุปได้มั่งเอ่ยวันนี้ครูครูเพลงสอนเรื่องอะไรนะ การบวกเป็นยังไง การบวกหลายหลักทำยังไง ใครสรุปได้คะ อ่ะ เรามาฟังพร้อมๆกันเลยนะ การบวกจำนวนที่มีหลายหลักก็คือการหาผลบวกโดยการตั้งบวก เริ่มจากการเขียนเลขโดดให้มันตรงกันก่อน หน่วยตรงหลักหน่วยหลักสิบตรงหลักสิบนะคะ ให้แต่ละหลักตรงกัน แล้วเริ่มบวกโดยจำนวนที่เริ่มบวกก็คือหลักหน่วยนะคะ เมื่อบวกแล้วมากกว่าหรือเท่ากับสิบให้นักเรียนทดในหลักต่อไปไว้ข้างบนหลักต่อไปเลยนะคะ ก็คือทดไว้ทางซ้ายมือ ถัดไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้นะคะครูเพนก็ฝากการบ้านแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะคะ ให้นักเรียนเติมผลลัพธ์ของการบวกนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ